สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เราก็ มีรถมา รีวิวนำเสนออีกเช่นเคยนะครับผม กับคันที่อยู่ด้านข้างนี้เลย เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร วี จี Turbo Intercooler นะผมเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับผมแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะผม เกียร์เนี่ยเป็นหกเกียร์นะผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สำหรับเจ้าตัว XLT เนี่ยมาพร้อมกับตัว ระบบเบรก เอ บี เอส กระล้อล็อกนะผมแล้วก็ตัว อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกพร้อมกับตัว อี เอส พี นะผมช่วยในการทรงตัวนะผม เสถียรภาพการทรงตัวนะผมแล้วก็ ตัวรอมนะผม ตัว เสถียรภาพการการพลิกคว่ำนะครับผม สำหรับตัวเจ้า XLT เนี่ยก็โปรโมชั่นเนี่ยวันนี้เรามาพร้อมกับ ตัวชุดแต่ง คันนี้นะเป็น wide body นะผมแต่ว่าไม่ยกสูงนะผมคันนี้ แล้วก็ ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับผมพร้อมกับตัว ชุดแต่งต่างๆนะครับผมอาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงแต่ว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะผมถ้ายังไง เดี๋ยวลองตามเข้ามาดูใกล้ๆว่า มัน แต่ง wide body แล้วไม่ยกสูงเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เรา
เราเข้ามาดูชุดแต่งเจ้า XLT Wide Body ไม่ยกสูงคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะแต่งเป็น Wide Body นะครับผมสังเกตดู ตัว ตรงไฟหน้านะผมด้านข้างเนี่ยตัวแก้มข้างเนี่ยจะยื่นออกมานะครับผมเพราะว่ามันเป็น Wide Body นะครับผม ตัว Body มันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ตัวนี้ อัปเกรดไฟหน้าให้เป็นไฟหน้าแบบมาสแตงนะครับผมแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ Ford แบบสามมิตินะครับผมแล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี ให้สามดวงพร้อมกับด้านบนเนี่ย ติดตัว Ranger นะครับผมอะคริลิก Ranger ที่เป็นสีโครเมียมให้ตรงฝากระโปรงนะครับผมตัวนี้ ตัวกันชนหน้านะครับผมเป็นสีดำด้านนะผมตัดด้วยสี บรอนซ์นะผมตรงกลางนะผมเป็นของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับผมตัวนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวตามไปดูต่อด้านข้างนะครับผมว่ามีอะไรแต่งเพิ่มเติมอีก ด้านข้างนะผมคิ้วล้อขนาดหกนิ้วตัวนี้เป็นแบบไม่มีหมุดนะผมทรงเดียวกับ Raptor นะครับผม แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขนาดขอบสิบแปดนะครับผม ตัวนี้เป็นยางเอ่อ Monster เอ ที สาม คันนี้เราไม่ได้ยกสูงนะครับผมก็ อาจจะดูแปลกๆตาหน่อย แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เป็นรถยกสูงมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ ต่อมาในส่วนของลายสติกเกอร์นะครับผมก็ลูกค้าออกแบบมาเองนะผมว่าอยากจะได้เป็นชื่อนะผมก็จัดให้นะครับ แล้วก็ ติดพวกเบ้ากันรอยมือเปิดนะผมแล้วก็ฟิล์มเซรามิกพร้อมกันสาดบวกกับราวหลังคาด้านบนนะครับผมให้รอบคันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะครับผมเป็นไฟท้ายแบบตัว J นะครับผมเป็นโคม smoke นะผม วี สอง เป็นโคมดำนะครับ สำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีติดสติกเกอร์ด้านท้ายให้นิดหน่อยกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมนะผมมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังนะครับ พร้อมกัน ติดตั้งถอยเพิ่มกล้องถอยเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวตามไปดูต่อภายในอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับภายในของเจ้าตัว XLT นะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมมีพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้แบบผ่อนแรงพร้อมกับ ปุ่ม multifunction นะผมครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบ cruise control นะผมช่วยล็อกความเร็ว แล้วก็ ตัว limit นะครับผมตัวจำกัดความเร็วนะครับผมแล้วก็ ตัวปุ่มเครื่องควบคุมเครื่องเสียงนะผมต่างๆนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้เรายังแถมจอ Android แบบ touch screen ขนาดแก้วเก้านิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวไปคุยกันต่อหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว XLT แต่งสไตล์ wide body ไม่ยกสูงอันนี้นะผมก็บอกได้เลยว่า ก็ดู สวยเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่งสไตล์แบบนี้นะผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมสนใจอยากจะได้รถยนต์ Ford แต่งสไตล์แบบไหนก็แล้วแต่นะผมลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมหรือว่าจะเป็นทางเพจหรือ add LINE เข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะผม ผมยินดี ให้คำแนะนำปรึกษานะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งรถหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ รวมไปถึงการจัดไฟแนนซ์นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับผม ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยกับ ตัวเจ้า XLT แต่ง แบบนี้นะครับผม ก่อนจบคลิปไปก็ฝากรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะผมเผื่อว่าเวลาผมทำคลิป หรือว่าเสนอการรีวิวจะได้ รับการแจ้งเตือนนะผมตัวนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คันหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ